สวัสดีครับ ผมกูรูแบงค์จากเช็คราคา แล้วตอนนี้เราอยู่ที่บูธโตโยต้าครับ เราจะมา Final Check ก่อนตัดเชือกกับคันนี้ครับ Toyota Corolla Hybrid หลายคนจะมีความกังวลกับเครื่องยนต์ไฮบริดนะว่าบอกว่าใช้รถไฮบริดแล้วมันจะแบบเสียง่ายไหมอะไรง่ายไหมไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่า Toyota เขาพัฒนาเครื่องไฮบริดของเขาอ่ะจริง ๆ แล้วตั้งแต่ปี 2540 นะนี่มัน 2566 ใช่ไหม26 ปีแล้ว แล้วก็เขายังพัฒนาต่อเนื่อง ฉะนั้นเรื่องของการใช้รถยนต์ไฮบริดเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็เรื่องของอะไหล่ครับ จะบอกว่าสต็อกแน่นมากโตโยต้าเนี่ย อย่างคันนี้จะบอกว่ามันประหยัดสักแบบ 20 กิโลเมตรต่อลิตร up เลยนะ แล้วก็คันนี้ครับ กับราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 994,000 บาท ในรถ C segment ที่ออปชันเพียบอย่างเงี้ย คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ด้วยความเป็นโตโยต้าครับ คือไม่ต้องกังวลเรื่องของราคาตกเลยนะ เพราะว่าเขามีการรับประกันในเรื่องของราคามูลค่ารถในอนาคตให้ด้วยครับ ใครอยากลองก็มาดูคันจริงที่งานครับ